ใครสวดคาถานี้นะครับ รับรองชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำคาถาดีๆ อีกหนึ่งพระคาถานะครับ เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ใครนำไปสวดนะครับ รับรองชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอบอกคุณไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าการสวดมนต์ในทุกๆ ครั้งเนี่ยคุณต้อง เน้นทำจิตนะครับ เน้นทำใจให้คุณสงบก่อนนะครับ ถ้าใจคุณยังไม่สงบเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณไปทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบก่อนนะครับ บางคนอาจจะชอบดูหนังก็ไปดูหนังก่อนนะครับ ชอบฟังเพลงก็ไปฟังเพลงก่อน ชอบเล่นเกมก็ไปเล่นเกมก่อนนะครับ อย่าเครียดนะครับ ตอนที่เราจะสวดมนต์เนี่ยเราอย่าไปเครียดนะครับ เราอย่าไป ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยไปทำในสิ่งที่คุณชอบก่อนนะครับ แล้วค่อย พอใจคุณอะปล่อยวางจากความเครียดความทุกข์ความกังวลเนี่ย พอใจมันสงบมาในระดับหนึ่งอะคุณค่อยกลับมาสวดมนต์นะครับ จะช่วยให้ตัวคุณเนี่ย มีพลังจิตที่สูงขึ้นนะครับ และการสวดมนต์เนี่ยจะดลบันดาลให้ชีวิตของคุณเนี่ยค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ใครไม่เชื่อต้องลองพิสูจน์ดูนะครับ เพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็มีพุทธคุณสูงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาบอกนะครับ ก็คือการสวดมนต์เนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับความช้าหรือความเร็วของบทสวดนะครับ สวดช้าสวดเร็วได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับใจของเราว่าสงบหรือเปล่า ถ้าสวดช้าแล้วใจสงบก็ขลัง ถ้าสวดเร็วแล้วใจสงบก็ขลังนะครับ ฉะนั้นเนี่ย คาถาจะขลังไม่ขลังขึ้นอยู่กับใจสงบเท่านั้น นะครับ ก็ส่วนเรื่องจำนวนจบเนี่ยก็เอาที่สบายใจก็แล้วกัน แต่หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่จะ 13579 นะครับ หรือไม่ก็ตามกำลังวันเกิดเนาะที่ผมเคยบอกไป อาทิตย์ 6 จันทร์ 15 อังคาร 8 พุธเช้า 17 พุธกลางคืน 12 พฤหัส 19 ศุกร์ 21 เสาร์ 10 นะครับ พุธเช้าเนี่ยก็คือ 6 โมงเช้าเป๊ะๆถึง 17.59 นะครับ แล้วก็ 17.59.59 นะครับ ส่วนพุธกลางคืนเนี่ยก็ 18.00 เป๊ะๆ แล้วก็ตี 5.59.59 อีกที นะครับ ก็ อันนี้เนี่ยก็เป็นเคล็ดลับนะ ก็วิธีการสวดคาถาที่ผมจะให้นะครับ ก็เดี๋ยวคุณสวดตามผมแล้วกัน ก็ให้พนมมือขึ้นมา แล้วก็สวดในที่สบายๆ ให้ท่องนะโม3จบนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยสักครู่นะครับ แล้วก็สวดตามผมต่อไปนี้นะเพื่อนๆ อิติ ปาละ มิตา ติงสา อิติ สัพพัญ ยูมา คะตา อิติ โพธิ มะนุป ปัตโต อิติ ปิโส จะเต นะโม ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลายนี้ จงเป็นพลวัตปัจจัย ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีดวงชะตาที่เข้มแข็ง มีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ขอให้ร่ำรวย พ้นภัย พ้นเคราะห์กรรม พ้นจากวิบากกรรม พ้นจากเวรกรรม และเวรภัย และขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ให้แด่ผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายด้วย ขอให้อย่ามีเวรมีภัย อย่าได้มีกรรมใดๆ ติดค้างกันเลยเทอญ สาธุ จากนั้นเนี่ยก็อธิษฐานตามที่คุณปรารถนานะครับ การอธิษฐานเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ใครจะตามหรือไม่ตามก็ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ เรื่องคำอธิษฐานเนี่ยที่ไม่ขึ้นให้เพราะว่า ตามปรารถนาเลยนะครับ สวดจบแล้วใครจะเน้นเรื่องอะไร อันนี้อยู่ที่ตัวคุณนะ เพราะความต้องการของคนเราเนี่ยในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะต้องการเรื่องเรียน บางคนอาจจะต้องการเสริมดวงเรื่องงาน บางคนเสริมดวงเรื่องเงิน บางคนเสริมดวงเรื่องโชคลาภ แล้วแต่คุณนะครับ ไม่มีการบังคับนะ เรื่องคำอธิษฐานเนี่ย แต่อันนี้ผมจะมาแนะนำนิดนึงนะครับ คนที่เกิดใน 4 วันเกิดต่อไปนี้ช่วงนี้ต้องสวดคาถานี้เยอะๆหน่อยนะครับ เพิ่มแต้มบุญนะครับ ก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันอังคาร แล้วก็คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คนที่เกิด 4 วันเกิดช่วงนี้นะครับ ดวงคุณเนี่ย เหมือนจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจนะครับ บางเรื่องเนี่ยได้ไม่ค่อยเต็มร้อย มีเรื่องเข้ามาให้เหน็ดเหนื่อยนะครับ เวลาไปทวงหนี้เนี่ยลูกหนี้ก็ไม่ยอมคืนเท่าไหร่นะครับ คืนมาก็ไม่ยอมคืนให้เต็มสักทีนะครับ หรือเจอกับเรื่องอุปสรรคในชีวิต 108,009 ที่มันไม่ได้ดั่งใจ มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้ไม่สบายใจเนี่ย คนที่เกิดใน 4 วันนี้เนี่ยแนะนำว่าควรสวดคาถานี้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าว่างก็ 3 จบนะครับ อย่างน้อยๆนะ ก็สวดไปก่อนช่วงนี้นะครับ แล้วคุณจะพ้นจากเรื่องร้ายๆนะครับ ส่วนอีก 3 วันที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเกิดวัน พุธ วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะครับ ถ้าสวดก็ดีนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้เข้มแข็งขึ้นไปอีก แต่ถ้าไม่ได้สวดนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่แนะนำให้สวด สวดดีกว่านะครับ ควรจะสวดดีกว่านะ จริงๆ สวดได้ทุกวันนะครับ ถ้าคนที่ดวงไม่เข้มแข็งมาก ดวงมีปัญหาเนี่ย สวดแล้วจะทำให้ดวงเข้มแข็ง แต่ถ้าคนดวงแข็งอยู่แล้วเนี่ย สวดไปจะช่วยเรียกโชค เรียกลาภ เรียกทรัพย์ได้ด้วยนะครับ ก็สวดดีกว่านะครับ ทางที่ดีคือแนะนำให้สวดสำหรับคนทุกวันเกิดนะครับ คาถานี้ดีจริงๆ โอเค ต่อมานะครับ ขออนุญาตแบ่งปันวัตถุมงคลนะครับ ได้มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ มีกล่องเดียวนะครับ หาค่อนข้างยาก นี่ครับ เป็นพญาครุฑนะครับ 3 องค์นะครับ พญาครุฑปรเมศวรนะครับ พระครูสันติธีราภรณ์วัดหายโศก จังหวัดอุดรธานีปี 62 นะครับ อยู่ในกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ 1 กล่องมี 3 องค์ไม่แยกนะครับ ท่านใดสนใจบูชาทักทางเพจ sunpredict ได้เลย โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ไว้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดวิชาดีๆให้อีกครับ สวัสดีครับ